귀까지 울리는 심장 소리. 귀가 어디 아픈 건 아닐까 걱정마저 되는 건 넌 알고 있니? 내 가슴 가득 차오르는 걸.
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาเวิร์กช็อปกับ Karmart นะ ซึ่งก็อยู่ลึกพอสมควรแล้วก็ไกลมากค่ะ ดูสภาพผมตอนนี้ ได้เบอร์เบอร์สิบห้า เนี่ยค่ะจะให้ดู ตอนนี้ก็รอพี่โมเมอยู่นะจ๊ะ
두근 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 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 설레이.
พี่ค่ะตอนนี้เขาพักเบรกกันนะ ซึ่งจะบอกว่า หาห้องน้ำ อยู่นะคะ แล้วก็เขาจะคัดออกสิบคน ซึ่งเราอาจจะตกรอบนะคะ ตึกเขาก็สวยมีสระว่ายน้ำด้วย แกหาห้องน้ำหญิงก่อน นี่ น่าจะห้องนี้ สวัสดีค่ะ
Hello เจอกันอีกแล้ว
ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
เรามากำลังจะขึ้นเขียงค่ะเข้าห้องเย็น
ใช่สิบคนสุดท้าย
น่ากลัวมากสองนาทีเท่านั้นค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน
จะบอกว่ากลัวตกรอบแหละ ถ้าตกรอบก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต โอเคแล้ว
예감으로 가득한 걸.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งแบบเขาให้เวลาสองนาทีใช่ไหม แต่เราเข้าไปพูดแค่นาทีเดียว ไม่รู้ว่าจะตกรอบหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอประกาศผล ถ้าตกรอบเราก็จะไปกินข้าวกันจ้ะ
처음 널 만났을 때
โอเคค่ะ ก็คือเข้ารอบสิบคนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ได้เป็นเบอร์สาม ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ เข้ารอบแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ ตื่นเต้นว่าไม่มีใครตื่นเต้นกับเราเลย ค่ะเลยค่ะ รู้สึกยังไงคะ เข้าเข้ารอบแล้ว
ตื่นเต้นมากจริงๆไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ารอบ
เอ้ยทำไม
<laughs> ดีใจ
เอ๊ะ นี่นี่ได้ชื่อคนสุดท้ายเลยก็ตื่นเต้นพี่เนยรู้สึกไง
ตื่นเต้นเชื่อว่าตื่นเต้นจริง
ดีใจมาก น้ำตาจะไหล
พี่อ่ะ
รู้สึกไงคะ
โหตื่นเต้นมากคิดว่าจะไม่ได้แล้วจริงๆเอาจริง
เหมือนกัน คือแบบคนสุดท้ายด้วยค่ะตอนนี้นะคะกำลังจะกลับกันแล้ว
ๆใช่
ๆสงสารเลยอะนอนคนเดียวด้วย
แต่ว่าถามว่า
แล้วก็กำลังจะกลับกัน กลับกลับกลับสองสาวนะคะ แอบถ่ายข้างหลัง
의 그 느낌, 그 느낌.
날 바라보는 내 눈빛 속에
ตอนนี้นะคะเรามากินแม็กกันแล้วนะ เพราะว่ากลับถึงแล้วตอนนี้อยู่ที่ โรตัส มาคนเดียว จะให้ดูว่า กินเฟรนช์ฟรายไม่อ้วนให้มันรู้ไป มีชีสด้วย
숨이 막혀 이유 모를 이런 두근거림은 난 처음인 걸. 내게 말할까 난 아무것도 할 수 없는 걸. 두근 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 쉴 새 없이 뛰는 심장은 매일 매일 설레
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ซึ่งชื่อร้านอะไรก็ไม่แน่ใจแต่อยู่แถวสาทร ก็ยังไม่ค่อยมีคนมา เดี๋ยวจะให้ดู นั่นอีก สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะว้าวพานะคะสวัสดี
สวัสดีกันอย่างนี้วันนี้อย่างนี้เลย
สวัสดีอย่างนี้เลยขนาดนี้เลย
อันนี้ทำช่องอะไรคะ
บาบ้าพาค่ะ สอนเด็กเล่น ดี ไอ วาย
อ่า ดี ไอ วาย เนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตรงนี้ ตอนนี้ก็รอพี่อุ๋มอยู่นะคะ ก็คือยังไม่มาเลย พี่อุ๋มทำอะไรคะ
กินค่ะ งานกินต้องมา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ่าโอเค
นี่คือคลิปเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ทันแล้ว
는 예감으로 가득한 걸. 어쩌다 마주쳤을 때 그 떨림 그 떨림 귀까지
ตอนนี้กินถึงเท่าไหร่แล้วคะโหมืดมากเลยตอนนี้
นี่เป็นวิดีโอหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็น Vlog
กินไหมคะ
เป็นผู้หญิงที่
งานอ้วนต้องมานะคะ หล่อล่ำกล้ามใหญ่
โอเค
เอาไปลงที่ไหนด้วยแบบ ปิดแก้มให้ด้วยนะคะ
ไม่ติดค่ะเอาไปลงใน Vlog
อร่อยมาก เดี๋ยวจะไปบินแล้วนะคะ กินเต็มแรงก่อน
โอเคถึงว่าจะใหญ่กว่าแต่นี้ก็ใหญ่กว่าอยู่ดี
เก็บแก้มแบบ
นะคะกำลังกลับ ห้องแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่บนแท็กซี่
울리는 심장 소리.
어디 아픈 건 아니까 걱정
ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ในงานของ L'Oreal นะคะ อยู่กับใครคะ ไม่สนใจนะคะ อยู่กับใครคะ สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็มาช้านิดหนึ่งก็เลยได้นั่งข้างหลัง แต่ว่าบรรยากาศงานก็ คนเยอะอยู่
마저 되는 건 넌 알고 있니? 내 가슴 가득 차오르는 걸 매일 매일 두근두근.
โอเคค่ะ ตอนนี้งานก็เลิกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หน้าก็เริ่มฉ่ำมากจริงๆ ตัวไม่มีคนเลย เหลืออยู่คนเดียว นี่เหมือนคนปิดงานเลยอะ
มีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จากกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวทำไมมามัว
สวัสดีค่ะ ก็ Vlog วันนี้นะคะอาอาจจะเห็นว่ารวม Vlog มาหลายวันมากนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของ Vlog แล้วนะคะ คือจริงๆแล้วแก้วไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิป เออ จะถ่าย Vlog หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ไปงานหรือว่าไป Event จะถ่ายเก็บไว้ไงว่า เออ เราไปนี่มานะ ไปไปแข่งขัน มีการแข่งขันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ย ก็อยากจะเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคะ วันนี้จะมาปิด Vlog แหละ เรื่องของเรื่องเพลียนิดนึงนะคะ จะนอนละ ก็เดี๋ยวจะปิดอันนี้ นอน ยูนี่นะคะ เวลาตัดคลิปทุกคนก็จะเห็นว่ามี เรียนภาษาเกาลงเกาหลีก็คือที่ประจำเวลาแก้วนั่งตัดคลิปนะคะนี่นะคะ ก็อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเพราะว่าบางทีก็ลืมไงไม่ได้ตั้งใจเหมือนไปตอนเกาหลีเนาะเกาหลีนี่คือแบบตั้งใจฉันจะต้องเก็บบรรยากาศมาให้ได้เยอะที่สุด เพื่อว่าฉันจะต้องเก็บไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า Vlog ของแก้วอาจจะแบบไม่มีสาระอะไรมาก แต่คืออยากจะเก็บไว้ เพื่อดูเองอะแบบสมมุติว่าแก้วอายุสักประมาณสามสิบเนี่ยก็อยากดูว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยไปไหนมาบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คืออยากเก็บไว้ดูเองด้วย แล้วก็อยากแชร์อยากเมาท์มอยอยากให้ดูเออเป็นแบบ ไดอารี่ประจำวันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของแก้วไปนะคะ คือแก้วก็อยากถ่ายหน้าตัวเองให้ติดไปกับบรรยากาศพวกอะไรอย่างนั้นด้วย ไม่ได้แบบพาเที่ยวเป็นรายการพาเที่ยวมีคนไปถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย คือแก้วก็อยากถ่ายไปในแบบของแก้วเองนะคะ ไม่ได้ต้องการที่มันให้มันเป็นแบบเหมือนรายการท่องเที่ยว คือมันไม่ใช่ ไม่ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบคาดหวังกับช่องนี้เยอะ ว่าแก้วจะต้องพาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เพราะว่าแก้วชีวิตแก้วไม่ได้แบบท่องเที่ยวตลอดเวลาหรือว่าไม่ได้แบบหาการเที่ยวตลอดเวลา เพราะว่าส่วนใหญ่ชอบอยู่ห้องมากกว่านะคะ ก็อยากจะให้มันเป็นช่องที่ส่วนตัวกว่าช่องแบบอ่า YouTube หลักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบอะไรที่เราสามารถระบายได้เมาท์มอยได้ สามารถหมุนกล้องไปทางไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย จบว่าเพียงเท่านี้ค่ะ มาบ่นนิดหนึ่งแล้วก็ไป